โอเคนะฮะ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่การต้อนรับสู่การ JokerDevilZ Channel นะโอเคนะ อยู่เกม Minecraft นะ โอเค นะ ต้องขอขอบคุณนายปูนเกมเมอร์สี่ Channel ด้วยนะครับ ที่ให้ mod ด้านซ้ายเนี่ยด้านซ้ายนะฮะ เนี่ยนะ mod พวกนี้มาฮะ อ่า แล้วไอ้นี่ก็ไม่เป็นแล้วนะฮะ อ่า เดี๋ยวเข้าเข้าหลายๆครั้งนี้มันก็เป็นเนี่ย เชื่อดิ อ่า <laughs> โอเค ผมไม่ต้องออกไปเสกของได้สบายว่ะ จริงๆ นี่นะ เสกของได้ทุกอย่างนะฮะ โอเค โห ต้องขอบคุณจริงๆนะที่มาแจกกันนะฮะ ให้ผมใช้ด้วยนะฮะ โอเค ดี อ่ะดี นะอ่ะ แล้วก็ mod อีกอย่างหนึ่งที่เขาแจกนะก็คือ mod สองมือนะฮะ เป็น โอ้โห Enderman โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้มันซอมบี้ หืม หืม เดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้ใส่ชุดเหรอ มีตัวเดียวด้วย เฮ้ยเพื่อน ผมไปดูใน YouTube มานะว่ามันมีซอมบี้ใส่ชุดด้วยนะฮะ หลายๆตัวเลยอะ เจ๋งว่าแต่ว่าผมว่าตอนเนี้ยควรจะนอนก่อนนะฮะ ไม่งั้นตายก่อน เดี๋ยว Enderman ว้ามาตาย ข้างคาด้วย นะ ว่าสองมือมันทำอะไรได้เลยเหรอนะฮะ เดี๋ยวค่อยรู้ว่าแต่มันเท่มากเลยนะฮะ เพิ่งเคยเห็นในวันนี้แหละ นะ อ่ะ เฮ้ย อะไร อะไรแดงๆอยู่ข้างบน ลาวาปะโอเค ว่าสองมือทำอะไรได้มาดูกันนะฮะอาเดะ เขาวิ่งผ่าน <laughs> โอเค ว่าสองมือทำอะไรได้ยัง เราถือที่ขุดแล้วกัน อ่ะ ที่ขุด เฮ้ย เดี๋ยว อ่ะ นี่ฮะ ข้างซ้ายก็ถือได้ ข้างขวา ข้างขวาถืออะไร ข้างขวาถึงดาบ นี่ฮะ เฮ้ โห ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะ ก็คือมือนึงแม่งขุดมือนึงแม่งฟัน สบายจริงๆนะฮะ โอ้โห ดักหน้าบ้านเลยพี่ คุณเห็นตัวอะไรไหมฮะ เดี๋ยวผมค่อยไปจัดการ โอ้โห พี่เอ้ย คือ ดีๆเนี่ยก็ดีนะฮะ คือแม่งเดิน โอ้โห เอาซะสบายเลยในโลกนี้ นะฮะ ที่คุณเห็นอยู่ตรงนู้นนะฮะ โอ๊ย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 ตีตีเอาโอ๊ยหมดเลย อันตราย เดี๋ยวนะฮะอือ เพราะความเหล็กมันทำให้ เออ เดี๋ยวนะ กล่องเก็บของเต็มอีกอะ ตอนนี้ไม่มีกระจกอะ นี่คือผลเสียของผมนะ ที่จะอัด เอ่อ Minecraft นะฮะ อ่า เอ้ย อ่ะ ติด ใช่นี่ติดแทนไปก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อยทำ skeleton นะฮะ นะอ่ะ โอเค นะนี่มันทำอะไรได้มั่งนะฮะ มันใช่มดปะ แต่มันมีตัว M อ่ะ ก็น่าจะใช่ ผมไม่มาต้องเสกของอ่ะ ผมมาหยิบเฉยๆอ่ะ อ่ะ ขอนะ โอเค ดีมาก โคตรโกงเลย จริงๆ โอ้ มันก็ได้ดาบฟรีมาเลยนะฮะ โคตรโกงเลยจริงๆนะฮะ อ่ะ แล้ว แล้วผมจะไปเก็บที่ไหนวะเนี่ย กล่องก็เต็มแล้ว อ่ะ ช่างมันเถอะ นะ โยนทิ้ง ดาบเรามีเยอะ <laughs> โคตรโกงเลยจริงๆ นะ ดูดิ คือมันจะเสกอะไรก็เสกได้ฮะ ก็คือ เท่ นะฮะ เดี๋ยวเราจะเลื่อน เราจะเลื่อนทำไงอะ โอเค เลื่อนได้ เอาติดดิ ช่างมันเถอะ เฮ้ย เราแอดไปในบ้านว่ะ พอตอนมืดใช่ไหม แอดอะไร แอดในบ้านอะไรใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะ ผมเพิ่งไปดูคลิปเขามาแล้วก็มาโหลดเลย อ่า เราจะแอดกันตรงนี้นะ อ่ะ ตรงนี้เลย อ่ะ บ้าน บ้าน อ่ะ เสร็จเรียบร้อย แค่นี้แหละ นะ ก็สบายเลยจริงๆ อ่า แล้วทำไมเป็นภาพอย่างนี้ ช่างมันเถอะ ต้องการกับ กดฟึบ กด กดไปแล้วทีหนึ่งอะ กดก็กลับเลย โคตรโกงเลย ผมจะได้ไม่ต้องไป โห เดิน นะ อุ้ย โอ้ คิดว่า creeper ตัวจริงๆ อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวใจเย็น รอกันขนาดนี้เลยเหรอ อืม เดี๋ยวนะ ขอหนูแป๊บ นี่เอาขวาเซ่เออ นะ เบ็ดตกปลาเอามาเพื่อ ธนู เออ โอเค ธนูมาได้แล้วฮะ ชุดเกราะผมก็ไม่ได้ใส่ เฮ้ย ถืออันนึงดิ เออ แล้วมันจะยิงได้วะ ยิงไม่ได้ เออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันยิงมันสองอันเหรอ มันยิงอันเดียวแล้วอีกข้างหนึ่งมันทำอะไรวะ อีกข้างหนึ่งนะถือลูกธนูนะเว้ย แต่ว่ามันน่าจะสลับกันนะฮะ อ่ะ เราจะลองสลับกัน อ่ะ โอเค เรียบร้อย นะ มันเกะกะมือไปปะวะ ถ้ามือมันไม่ใช่มือเราอะ มอง มองหน้า มองหน้า นะเก็บได้แล้วนะฮะ เฮ้ย
ยังทำกับข้าว
อะไร โอ้ยา มีเสียงรบกวนหน่อยนะฮะ อุ้ย อุ้ย ใจเย็นครับพี่ โอ้ย แลกก็แลก โอ้ย โอ้ย แลกก็แลก ขอ ขอก่อน เดี๋ยวขอก่อน เดี๋ยวมา นะ โอเค มา ต่อ ตรงนี้คืออะไร นี่คือบ้านนะคะ บ้าน เอ่อ บ้าน บ้านเล็กๆน้อยๆนะ จากช่องของผม โอเค บ้านของ JokerDevilZ แต่ผมไม่ได้มาอยู่ ก็คือผมก็อยู่บ้านนั้นแหละ บ้านมันใหญ่ดีไง แต่บ้านนี้มันแคบไป จริงๆ อะ มีกองเก็บของอะไรเยอะแยะนะ เอ้ย รู้แล้วทำอะไร ของที่นู่นเต็มใช่ปะอ่ะ ฮะ อ่า นี่ เก็บซะ เก็บแล้วทำอะไรอะ แอดเดอร์ฉลาด โอ้โห ลืมไปสนิทเลย บ้าน โมเดิร์นแล้วกัน โมเดอร์ ผมเขียนไม่เป็นอะโมเดอร์แล้วกัน เดอร์ นะโมเดอร์ อ่ะ เขียนว่าโมเดอร์แล้วกัน อ่ะฮะ อ่ะ เรียบร้อย วิ่ง อ่า แล้วก็จะมีปราสาทนะฮะ แต่ว่าปราสาทเนี่ยน่ากลัว เพราะว่ามันอันใหญ่ แล้วทีเนี้ย ไอ้พวกซอมบี้มันจะเกิดได้ง่ายไง เออ เดี๋ยวมาดูกัน เปิดเข้าไป มีอะไรปะ ไม่ใช่มา creeper ตุ่มเลยอะ ไม่น่าจะมี โอเค แล้วตัวนี้ก็คือตัว P ตัว P นะฮะ ก็ไปอ่ะ โอ้ไม่มี โอเค โล่ง นะฮะ คือปราสาท แน่นอนก็ต้องมี อ้าว ไหนวะ อ๋อ อยู่นู่น ปราสาทของ JokerDevilZ โอเค ต่อไปสะพาน นะ วิ่งไกลอะ โอเค สะพานก็ต้องมี สะพานของ JokerDevilZ ของทุกอย่างเป็น JokerDevilZ โอเคนะ โจ๊กเกอร์นะ โจ๊กเกอร์ โจ๊ก ผมจะเรียกว่าจ็อกเกอร์ จ็อกเกอร์ มันเรียกง่ายดิ นะ แล้วอันนั้น bedrock คืออะไรมาดูกัน Bedrock อะไร ไหน พื้นที่ของ JokerDevilZ โอเค พอ <laughs> อันนี้ก็บ้านของ JokerDevilZ อันนี้มีคำว่า Channel ด้วยนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ต่อเติมนะฮะ มีน้ำด้วย อ่ะ โอเค มอดนี้ก็ใช้ได้นะฮะ สามารถปรับหลายๆอย่างได้นะ ไฟล์บิน เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย เอาจริง นี่ไม่ได้พูดเล่น ไฟ บิน บินได้ งงแป๊บ อ่ะ อ่ะฮะ redstone redstone คืออะไร เงียบ อ๋อ เหมือนให้ความหิวมันไอเนี่ย มันเออ มันเยอะขึ้นอะอะไรอย่างนี้มั้ง ไม่รู้ดิ <laughs> อ๋อไม่ใช่อันนี้ นะ โอเค มากันต่อ Survival ปรับเป็นได้นะ เซตได้ด้วย อ๋อ Spawn Time อันนี้คืออะไรเอามาดูกัน มืดแล้ว โอ้ไม่ ไม่เอาเพราะไม่ชอบตอนมืด อ่ะ เราไม่ชอบตอนมืดนะฮะ เราจะปรับไปเช้าโดยการทำอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันทำยังไงวะ อ่า อย่างนี้นะฮะ ดูจากไอ้รูปไอ้นี่ อ่ะ อ่ะ เช้าละ เย่ <laughs> โคตรโกงเลย โกงจริงๆอ่ะ คนเหมือนโหมดครีเอทีฟจริงๆอ่ะ นะ คิวตัวเองได้นะฮะ แต่ว่าจะไม่ทำนะฮะ จะตายอะดิ เออ อันนี้มีฝนด้วยนะฮะ อ่ะ ปรับแรงที่สุดละ เนี่ยฝนตกเจ๋ง ฟ้าผ่า โอ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มี เออ เรียก เรียกฟ้าใช่ไหม เดี๋ยวแม่งพัง ไม่ใช่ นะ อ่ะ ปรับให้เหมือนเดิมฮะ ผมไม่ชอบนะอย่างนี้ แล้วก็ เออ spawn spawn หมด อคิว เออ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยว อ่านไม่ออกแล้วอะอ่ะ แล้วก็ของพวกนี้โคตรโกง แล้วขาดแคลนอาหารว่ะ โอ้โห เลเวลฮะ เจ๋ง อืม ใครๆก็ต้องเอาของดีใช่ไหมล่ะ เออ นะฮะ ก็ตามนั้นนะฮะ แล้วก็อันนี้นะก็คือตัวของเราเองนะฮะ แหมเทจะเทจะไม่มี อันนี้คืออะไร ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ อย่าปรับเถอะ <laughs> เดี๋ยวแม่งจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ creeper มา ตุ้ม ระเบิดหมด ไม่ใช่ละ อันนั้นไม่ต้องเขียนคำว่า creeper ใช่ไหมเออ โอเค เขาว่าเขาเขาเรียกว่าไร้สาระนะฮะ ไร้สาระไร้สาระไปทั่วนะฮะ โอเค ต่อ ฟองน้ำด้วยนะฮะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งจะเสกอะจะเสกอะเออ โอเค นะ ผมก็ต้องมาออกออกใช้ไอ้นี่แล้ว โคตรจะดีเลย ดูดิ เขตคา เออ เออ ขาดอะไรก็มาเอาที่ตรงนี้ โอ้ เอาจริงดิ นะ เป็นอะไรที่ใช้ได้ โอ้ ที เอ็น ที ยังมีอ่ะ คิดดู อ่าฮะ อ่าฮะ redstone ระบบ redstone ได้ไหมครับ ผมอยากจะ เออ ผมจะทำอะไรบางอย่างนะฮะ วางได้ไหมอะ วางไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้เราไม่อยากออกอะเราจะไปวางดู นั่น แม่งเดินผ่านเราไปเมื่อกี้ ขนลุกเลย ขอโทษนะฮะ ขอวางแป๊บหนึ่ง วางไม่ได้นะ ระบบ redstone ผมจะทำประตู เออ ประตู ประตูเลื่อนนะฮะ ก็คือมันต้องมีเป็นเหยียบอีก เออ มันก็ไม่มี แต่มันมีอ่านอะ อ่าน อ่านนะฮะ อ่าน อ่าน มันเรียกว่าอ่านไม่ใช่เหรอ อ่านม้า เออ นะฮะ โอเค โอเคนะ ก็เรื่องหมดนี้ก็ใช้ได้นะ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะ กับนายบูนเกมเมอร์ บูนเกมเมอร์ปะวะ ลืม บูนเกมเมอร์สี่นะ มั้งนะ เออ ก็น่าจะใช่ โอเคนะ โอ้โห ของหลายๆอย่างนะ ใช้ได้เลย อือหือ มีมีอ่านด้วยนะฮะ มีกงมีไก่ เออ ก็เยอะนะ เยอะมากจริงๆ โอเค นะ เท่ ใช้ได้นะฮะ โอเค มาฮะ โอเคนะ ก็ใครชอบกดไลค์ ใครชอบมากๆกด subscribe นะก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ